ทีนี้นะคะใน
มีทองเรือใบอีกสองใช่ไหม
เรือใบนี่เราก็ได้เหรียญทองเหมือนกันนะคะการแข่งขันเรือใบที่หนิงโปวันสุดท้ายเนี่ยในประเภทILCA
ใช่
4 มี 2 นักแล่นเรือใบของไทยนะคะแล้วคือจริงๆอ่ะคะแนนเนี่ยทำดีมาตั้งแต่
อืม
ช่วงเรสก่อนหน้านี้ที่ค่อยๆทำคะแนนสะสมมาเรื่อยๆ
อ่า
อย่างหม่อมหลวงเวคาพานุพันธ์นะคะนักแล่นเรือใบดาวรุ่ง
อือฮึ อืม
วัยเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นนะคะดีกรีก็มีเป็นแชมป์เยาวชนโลกนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งคนนั่นก็คือนพภัสสร
อืม
ขุนบุญจันทร์นะคะที่ทำคะแนนเป็นผู้นำหลังจากจบการแข่งขันใน
อือฮึ
race ที่ 10 จริงๆเนี่ยจ่อได้เหรียญทองทั้ง2คนละ
อืม
แต่ว่ายังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่ง race คือยังไม่ได้การันตีแบบ
อืม
100% แต่ความเป็นไปได้คือสูงมากๆคือถ้าตามปฏิบัติเนี่ยยังไม่ได้แต่ตามทฤษฎีเนี่ยได้ละทีนี้วันนี้นะคะการแข่งขันใน
อ่าก็ อืม อ่า
race สุดท้ายหรือว่า race ที่ 10 นะคะเวคาก็ค่อยๆประคองตัวเองไม่ได้เร่งมากขนาดนั้น
ไม่เสี่ยงไปเรื่อยๆ
สุดท้ายเนี่ยเข้ามาเป็นอันดับที่ 2 อันดับที่ 1เนี่ยเป็นนักกีฬาของสิงคโปร์ที่ชื่อว่าไอซานโกะแต่พอไปรวมคะแนนหลังจากแข่งขันครบทั้ง
อืม อืม อืม
11 race เนี่ยเวคาทำคะแนนเสียไปแค่ 13 คะแนน
เออห่างเยอะนะ
ใช่ก็คว้าเหรียญทองในศึกเอเชียนเกมที่
ที่สองเขา เสียตั้ง
2 ก็คือไอซานโกะนี่แหละ ทำเสียไป 21 คะแนนห่างเยอะพอสมควรก็เลยถึงบอกว่าจริงๆน่ะตามทฤษฎีเราได้แล้ว
เออเห็นไหมห่างกันตั้งเยอะเออ เอออืม
ส่วนเหรียญทองแดงนะคะเป็นของมูฮัมหมัดไอคิวจากมาเลเซีย 42 คะแนน
อืม
ทีนี้มาที่ผู้หญิงกันบ้างนะคะนักแล่นเรือใบสาวนพภัสสรเรสสุดท้ายก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับที่ 2 คะแนนรวมนะคะไม่พลิกค่ะเพราะว่าตลอดที่ผ่านมาเนี่ยทำแต้มเสียไป 16 คะแนน
อ๋อ
อันดับที่ 2 ที่เขาได้เหรียญเงินเนี่ยเป็นนักกีฬาจากอินเดียนะคะเสียไป 27 คะแนนน่ะ
เออก็ห่างพอสมควร
ใช่ส่วนทองแดงเนี่ยนะคะเป็นนักกีฬาสิงคโปร์ 28 คะแนนที่ทำเสียไปเราก็เลยคว้ามาได้
เพราะฉะนั้น
2 เหรียญทองจากเรือใบ
ก็คือถือทองอยู่ในมืออยู่แล้วล่ะก่อนแข่ง
อืม
ค่ะ
เลสสุดท้ายอ่ะขอแค่อย่าพลาด
คือเรสสุดท้ายห้ามแบบ อย่าพลาดแข่งไม่จบอะไรแบบเนี้ย
เออ
อืม
ก็เมื่อกี้เมื่อสักครู่เห็นเขากระโดด ก็คือวิธีฉลองของ เรือใบก็จะเป็นแบบนี้อ่ะคือกระโดดลงน้ำเลย
ใช่เออ
เออนะเออน่ารักดีก็เพราะนั้นเมื่อ
สุดยอดยอดเยี่ยม
ครับ
วานเนี้ยเราได้มารวดเดียว4เหรียญทองเลย
ใช่
เมื่อไปสมทบกับทองของเทนนิส
อืม
น้องเทนนิสในเทควันโดนะไม่ใช่ทองของกีฬาเทนนิส
ครับ
<coughs> ก็เป็น5เหรียญทองละ
ครับ อ่ะก็ต้องบอกว่าตามเป้าเราคือ15เหรียญทองนะ
ใช่ไหมอืม
ค่ะ
ฟาดไปแล้ว5เหรียญทองนะฮะแล้วหวังว่าอีก10เหรียญทองนะคงจะไม่ไกลเกินเอื้อมหลังจากนี้
อืมอ่า